เพราะเราเนี่ยมีที่ยึดเหนี่ยวขนาดไหนในกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม เพราะว่ากรรมที่จะนำไปสู่อบายทุคติวินิบาตนรกก็คือกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม กรรมที่จะไปสู่สุคติโลกสวรรค์หรือนิพพานก็เป็นกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรม นี้เราก็สอบสวนดูว่า เรามีพระพุทธเจ้าเป็นที่ยึดเหนี่ยวในขณะที่ทำกรรมเหล่านี้ไหม ถ้าเรามีพระองค์เป็นที่ยึดเหนี่ยวในขณะที่ทำกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม แสดงว่าเราเนี่ยมั่นคงในคำสอน ถ้าหากว่าไม่ได้ดีจริงนะมันจะไม่มีอานิสงส์เยอะหรอกเพราะพระพุทธเจ้าบอกว่า ในข้างหน้าเราพูดไปเรื่องผลของอานิสงส์ ผลของอานิสงส์เนี่ยมันมีมากมายมหาศาล ถ้าหากว่าธรรมดาแล้วจะมีอานิสงส์มากขนาดนั้นเหรอ ก็บอกว่าเพิ่งทราบความพิเศษแห่งผลของสรณคมด้วยสามารถแห่งเวลามาสูตรเป็นต้นว่าการที่บุคคลสร้างวิหารถวายสงฆ์ผู้มาจากจตุรทิศ มีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข การที่บุคคลมีจิตเลื่อมใสถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ เป็นสรณะมีผลมากกว่าทาน ที่บุคคลสร้างวิหารถวายสงฆ์อันมาจากจตุรทิศ การที่ถวายสังฆทานมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขเป็นยอดของสังฆทานทั้งหมด สังฆทานอันนั้นก็สู้สร้างเสนาสนะสร้างกุฏิอย่างใดอย่างหนึ่ง อุทิศแก่สงฆ์ที่มาจากทิศทั้งสี่ ไม่ได้สร้างเจาะจงรูปใดรูปหนึ่งแต่สร้างให้สงฆ์มาจากทิศทั้งสี่ สร้างเสนาสนะอย่าไปคิดว่าเป็นกุฏิกระจอกกระจอก ถึงจะสร้างแม้กระทั่งขนาดปราสาทขนาดไหนก็ตามเถอะ ด้วยแก้วเจ็ดประการขนาดไหน แต่ว่าการสร้างอันนั้นมีผลสู้ถึงไตรสรณคมไม่ได้ ผู้ที่ถึงไตรสรณคมแล้วได้รับผลมากได้รับอานิสงส์มากจึงไม่ได้เป็นการเข้าถึงแบบไม่เข้าใจอะไรสักอย่าง ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคนที่ท่องอย่างนั้นก็ถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะหมด บางทีเนี่ยนะหมอผีบางกลุ่มนะ เวลาเขาจะทำพิธีกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งเขาตั้งนะโมก่อนนะ แปลว่าเขาถึงไตรสรณคมไหมเปล่า เขากำลังจะทำไสยศาสตร์อยู่แต่เขาตั้งนะโมก่อน จะทำพิธีขอหวยกับต้นไม้อยู่อย่างเนี้ยเขาตั้งนะโมก่อนนะ เขาตั้งตามธรรมเนียมของเขานะเขาไม่ได้ตั้งเพราะนับถือพระพุทธเจ้าอะไรหรอก ถ้าหากว่าคนที่ทำแบบไม่รู้ไม่เข้าใจจึงไม่ได้รับอานิสงส์เลย และอย่างหนึ่งนะต่อไปอีกว่า พระองค์นั้นเป็นผู้ทำลายทุกข์ พระองค์เนี่ยทำลายทุกข์ทั้งทางกายพระองค์เนี่ยทำลายทุกข์ทั้งทางใจ ถ้าหากว่าคนสมัยนี้เราหาตัวอย่างยากนะ ถ้าเอาแบบเป็นสมัยพุทธกาลจริงๆเนี่ยมีตัวอย่างเยอะ พระองค์เนี่ยทรงทำลายทุกทางกายของสัตว์ทั้งหลายเนี่ยหาประมาณไม่ได้ สัตว์ทั้งหลายที่กำลังได้รับความทุกข์อยู่มากมาย พระองค์ก็สามารถทำลายความทุกข์ของคนเหล่านั้นได้เช่นทุกข์ของ ภิกษุรูปหนึ่งเนี่ยเสือเนี่ยกำลังกัดกินท่านท่านสามารถที่จะเจริญ วิปัสสนาจนบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ คำสอนอันนั้นชื่อว่าทำลายทุกข์ได้ คำสอนของพระผู้มีพระภาคทำลายความโศกเศร้าเสียใจของสัตว์ทั้งหลายเป็นอันมาก อย่างนางปตาจาราปตาจาราถึงกับเป็นบ้าเลยนะปะแปลว่าตก อาจาระแปลว่ามารยาท มีมารยาทตกไปกลายเป็นหญิงแก้ผ้าเป็นนางบ้าคนหนึ่ง แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงสงเคราะห์ให้นางเนี่ยพ้นจากความเศร้าโศกพ้นจากความเป็นบ้าอันนั้น ถามว่าพระองค์ช่วยเราไหมพ้นจากความเป็นบ้าเหล่านั้นเนี่ยพระองค์ช่วยเราไหมช่วยนะกรรมที่ทำให้เกิดเป็นบ้าคือกรรมชนิดไหน กรรมที่จะทำให้เป็นบ้าก็คือการดื่มสุราและเมรัยเป็นต้น พระพุทธเจ้าเนี่ยสอนไม่ให้เราดื่มสุราและเมรัย พระองค์ป้องกันเราจากการเกิดเป็นคนบ้าในชาติต่อๆไป เพราะว่าคนที่บ้าสติวิปลาสการดื่มสุราและเมรัยเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เป็นความวิปลาสคลาดเคลื่อน พระองค์เนี่ยทรงทำลายทุกข์และในหนึ่งก็คือพระองค์เนี่ยทรงทำลายวัฏทุกข์อย่างเช่นอบาย ถ้าหากว่าเรามาเจริญบุญกุศลทั้งหลายแหละ เราสามารถที่จะพ้นจากนรกได้ เพราะเราปฏิบัติตามคำสอน แต่ถ้าหากว่า เราไม่เชื่อคำสอนนะลองตกนรกดูสิ ตกนรกกว่าจะมาเป็นมนุษย์คืนเนี่ยอย่าหวังเลย หวังได้เหมือนกันแต่มันริบปรีเต็มทีเลยอ่ะ เพราะว่าไปอยู่ในนรกเนี่ยสมมติสักแสนปีอย่างเงี้ยกุศลจิตเกิดง่ายไหม พอพ้นมาจากนรกส่วนใหญ่จะไปต่อที่เปรต แล้วพวกเปรตจัดปฏิบัติธรรมฟังธรรมมีไหม ไม่แน่พ้นมาจากเปรตอีกเดรัจฉานอีกเงี้ยไปเกิดเป็นปลาเกิดเป็นปลวกถามว่าเมื่อไหร่จะได้มาปฏิสนธิเป็นมนุษย์ เกิดเป็นปลาอยู่ในทะเลปลาทะเลกี่ตัวโยม ที่จริงนะประเทศไทยเนี่ยเอาปลามาให้คนในทั้งประเทศทานกันวันหนึ่งเนี่ยหลายคันรถสิบล้อนะ ไม่ใช่คันสิบล้อคันเดียว วันหนึ่งเนี่ยเป็นสิบสิบคันรถสิบล้อที่ขนขึ้นมาเรื่อยๆขนาดนั้นปลาในทะเลก็ยังไม่หมด มันมากมายมหาศาลขนาดไหนแล้วปลาหนึ่งตัวนี่มีไข่กี่ฟอง แล้วมนุษย์หนึ่งคนเนี่ยสามารถตั้งครรภ์ได้กี่คนเกิดที่ไหนดีอะคันนี้ ทีนี้เราก็มาถามดูบุญของเรา ว่าเรามีบุญขนาดไหนพอที่จะไปเกิดเป็นอะไร เนี่ยเกิดเป็นมนุษย์ยังยากขนาดนี้เทวดาเนี่ยเกิดยากกว่าเป็นมนุษย์อีก เพราะเทวดาเป็นภูมิที่ประณีตกว่ามีความสุขกว่า แล้วเทวดาชั้นสูงสูงนั้นยากขึ้นกว่านั้นตามลำดับชั้นอีก อบายนี่มันมากเหลือเกิน ปลวกหรือมดแดงรังหนึ่งเนี่ยกี่ตัว หนึ่งจอมปลวกเนี่ยมากมายมหาศาล เราสามารถปฏิสนธิที่นั่นได้หมดเลย ถ้ายังมีจิตนะ อย่าคิดว่าปฏิสนธิตรงนั้นมันยาก ถ้าจุติจิตดับปุ๊บเนี่ยนะ จุติจิตดับกับกระพริบตาเนี่ยนะจุติจิตดับเร็วกว่ากระพริบตา เพราะว่าบางคนเนี่ยตาค้างตายเลยก็มี เคยได้ยินไหมคนดูทีวีดูหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าค้างตายตรงนั้นเลยหัวใจล้มเหลวตายก็เยอะแยะไป จุติจิตปั๊บเดียวท่านเองจะไปปฏิสนธิที่นรกหรืออบายภูมิไหนเนี่ยกระพริบตายังช้าไปปฏิสนธิที่นั่นทันที โยมคนหนึ่งก็ถามว่าเออเลือกเกิดได้ไหม ถ้ามันเกิดมาแล้วอย่างนี้มันเลือกไม่ได้แล้ว ถ้าเกิดมาแล้วนะถ้าของอาตมากับโยมผู้การอย่างเงี้ยเลือกไม่ได้แล้ว แต่ถ้าชาติหน้าเลือกได้ไหมเลือกได้ถ้าคิดได้ ถ้าใครสามารถเลือกคิดได้คนนั้นเลือกเกิดได้ ถ้าเลือกคิดเลือกพูดเลือกทำตามมนุษยธรรมสามารถเกิดเป็นมนุษย์ได้ ถ้าเลือกพูดเลือกคิดตามเทวธรรมเป็นเทวดาได้ ถ้าเลือกพูดเลือกคิดตามพรหมวิหารเป็นพรหมได้คุณคิดได้ไหมล่ะ ได้บ้างไม่ได้บ้างก็เฉียดเฉียดเหมือนกันนะนะ มนุษยธรรมมนุษยธรรมคืออะไร กุศลกรรมบทสิบเรียกว่ามนุษยธรรมเพราะธรรมที่ทำให้มาเป็นมนุษย์ได้ พวกฌานอภิญญาเป็นต้นจึงเป็นอุตริมนุษยธรรม ถ้าเป็นพระเนี่ยไปอวดพวกฌานมรรคผลเป็นต้นจึงเป็นเป็นอบัติปาราชิกอวดคุณวิเศษที่ไม่มีในตน ถ้าหากว่าพวกกุศลกรรมบทสิบเป็นมนุษยธรรม และมนุษยธรรมเหล่านี้ ถ้าผู้ใดสมาทานพูดคิดแบบนี้ได้ผู้นั้นก็ไม่ไปอบายหนึ่งชาติ หนึ่งชาตินะชาติหน้า แต่พอไปเกิดเป็นมนุษย์ชาติหน้าก็เหมือนกับเป็นมนุษย์ชาตินี้แล้วไปทำอะไรอยู่อีกในชาตินั้นน่ะ คิดได้นะคนนั้นก็เลือกเกิดได้แต่ถ้ายังเลือกคิดไม่ได้ที่เกิดนี้ไม่แน่นอน พระพุทธเจ้าเนี่ยถ้าหากว่าเราถึงพระองค์เป็นสรณะจริงๆนะพระองค์ไม่ปล่อยให้เราไปอบายหรอกเชื่อ เวลาเราจะพูดอะไรเนี่ยคำสอนจะแว่วมาเลย ถ้าคนนับถือพระองค์จริงๆก็จะนึกถึงคำของพระองค์ใช่ไหม ถ้าเราพูดอย่างนี้เนี่ยคำสอนจะบอกเลยถ้าพลาดแล้วพระองค์บอกว่า ให้เธอสำรวมระวังต่อไป พระองค์บอกวิธีแก้ให้หมดอะ สมมติว่ายานี้เนี่ยกินแล้วมีโทษผลไม้ลูกนี้มีพิษ อย่าไปกินนะเผลอเข้าปากเอาทำไงอะคันนี้พระองค์บอกคายออกซะ เออกลืนไปแล้วทำไงอะเอายาล้างไป แล้วไปนอนพักฟื้นนะพระองค์สอนหมดเลยทุกวิธีการหมด พระองค์รักษาเรานะพระราหุลบอกว่า บิดาที่คอยตามรักษาบุตรฉันใดพระพุทธเจ้าเนี่ยตามรักษาสาวกของพระองค์เหมือนบิดามารดาที่คอยตามรักษาบุตรฉะนั้น คอยห้ามคอยแก้หมดแม้แต่เป็นปาราชิกพระองค์ยังยังสอนอยู่นะถ้าเป็นปาราชิกเธอสึกไปซะ พระองค์บอกวิธีแก้ให้หมดนะสึกอย่างนี้แล้วไปทำอย่างนี้นะ ถ้าเธอเป็นอาบัติขนาดนี้เธอไปทำแบบนี้นะพระองค์แก้ให้หมดเลย แล้วไม่ได้ขีดพาเส้นตายว่าเธอยานะถ้าเป็นแล้วตายสถานเดียวเนี่ยประหารไม่มี เว้นแต่ถ้ามิจฉาทิฏฐิเนี่ยแก้ไม่ได้เลย ถ้ามิจฉาทิฏฐิเนี่ยพระองค์ก็บอกสัตว์ทั้งหลายก็มีกรรมเป็นของของตน พระองค์เนี่ยเป็นผู้ที่จัดแจงประโยชน์เกื้อกูลแก่เราทั้งหลาย ประโยชน์ไหนบ้างอ่ะที่พระองค์ไม่บอกเรามีไหมยัง ประโยชน์ในชาตินี้ที่พระองค์ไม่บอกเราเลยนี่มีไหม ถ้าหากว่าใครที่เคยอ่านสิงคาลกะสูตรสูตรในการใช้ชีวิต เกี่ยวข้องกับพ่อแม่พระองค์ก็สอน ให้ทำตัวยังไงเกี่ยวข้องกับคนใช้ทำตัวยังไง เกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูงทำตัวยังไง เกี่ยวข้องกับครูบาอาจารย์ทำตัวยังไง เกี่ยวข้องกับสมณพราหมณ์ทำตัวยังไง เกี่ยวข้องกับบุตรภรรยาครอบครัวเนี่ยทำตัวยังไง แล้ววิธีทำกิจการงานแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยพระองค์บอกหมด แต่พระพุทธศาสนาไม่ได้สอนเรื่องอาชีพนะ พระองค์สอนว่าอาชีพใดที่เว้นจากกายทุจริตสามวจีทุจริตสี่อาชีพนั้นทำไปเลย พระองค์ไม่ได้ล็อกว่าต้องอาชีพนี้นะ อาชีพนั้นๆที่ประกอบต้องตื่นต้องขยันทำมาหากิน แม้ถ้าได้ทรัพย์นั้นมาควรจะแบ่งทรัพย์เหล่านั้นเป็นยังไงนี้ประโยชน์โลกนี้จัดแจงหมด เธอทำประโยชน์ในโลกนี้ต้องเผื่อประโยชน์ในโลกหน้าด้วย ส่วนหนึ่งรับประทานส่วนหนึ่งเลี้ยงดูครอบครัวส่วนหนึ่งเป็นทุนรอนส่วนหนึ่งทำบุญทำกุศล พระองค์ก็ยังแบ่งสอนหมดอ่ะถ้าต้องการประโยชน์ที่สูงสุดขึ้นกว่านั้นอีก เธอพูดอย่างนี้นะเธอคิดอย่างนี้เธอปารภแบบนี้นะคิดยังไง นี้เป็นรูปนะนี้เป็นนาม แต่ว่าคิดเนี่ยไม่ได้คิดแบบธรรมดานะคิดแบบมีปัญญาประกอบมหากุศลนี่คิดไหมธรรมชาติของจิตก็คิดแต่คิดแบบมหากุศล คิดด้วยมหากุศลญาณสัมปยุตคิดเรื่องอะไร คิดเรื่องอริยสัจถ้าเธอคิดในเรื่องราวเหล่านี้มากๆด้วยอำนาจปัญญาด้วยอำนาจวิริยะด้วยอำนาจสติทำให้เธอพ้นจากกองทุกข์ได้พระองค์ก็สอนสอนแม้กระทั่งคิด ถ้าหากว่าคนที่นับถือพระองค์เป็นสรณะก็คือพระองค์เนี่ยทรงประโยชน์เกื้อกูลแก่เราทั้งหมดเลย และเราทั้งหลายคือตรัสรู้ตามอย่างนี้ชื่อว่า ทั้งหมดเนี่ยนะชื่อว่าเป็นผู้ถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ คนที่มีลักษณะตามที่ว่าไปแล้วเนี่ยชื่อว่ามีพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ส่วนผู้ที่มีความรู้สึกนึกคิดตรงกันข้ามนี้ไม่ชื่อว่าถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ เราก็สามารถสำรวจชีวิตเราได้ว่าเราเนี่ยมั่นคงในสรณะขนาดไหน หรือบางทีแหมเรายกให้พระโสดาบันพระโสดาบันท่านมีอจละศรัทธามั่นคงไม่หวั่นไหว เราต้องคิดดูว่าพระโสดาบันเนี่ยไปจากไหน ก่อนที่ท่านจะเป็นพระโสดาบันท่านก็เป็นเหมือนเรานั่นแหละบางคนเนี่ยหนักกว่าเราเลย ของเรานี่มีไหมโสเภณีไม่มี แต่คนสมัยก่อนเป็นโสเภณีเสร็จ มาเป็นพระโสดาบันบางคนเป็นพระอรหันต์ด้วย ของเราก็ยังไม่ได้ตกต่ำขนาดนั้นเลย